สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตู้ กบลีโอนาร์ดนะครับผมก็จะมาเปิดตู้นี้นะครับด้วย ruby ทั้งหมด 1,200 ruby นะครับใน ID เป็ดนะ ผมเองก็อยากจะเปิด เพราะว่าอยากจะได้กบ ลีโอนาร์ด9ดาวนะครับผมทั้งหมด 3 ตัว คือผมมีกบ 9 ดาวที่ทางเกมแจกในเดือนนี้แล้วนะครับผม 1 ตัวนะ ผมก็เลยอยากจะเปิดให้ได้กบ 9 ดาวเพิ่มอีก 3 ตัวเพื่อเอามาปั้นบาวจักรพรรดิร็อกนะครับผมเป็นร่าง 9 ดาว max นะครับ คือตอนนี้ผมสามารถอัปเกรดเป็นร่าง 9 ดาวได้แล้วนะครับ แต่ว่า ผมยังไม่อัปเกรดนะครับ ผมอยากจะ ลองเปิดตู้กาชาก่อนนะครับผมอัพเป็น 9 ดาวแน่ๆแหละ แต่อยากจะลองเปิดตู้กาชาก่อนว่ามันจะได้กบ 9 ดาวไหม สัก 3 ตัว ถ้าเกิดว่าได้กบ 9 ดาว 3 ตัวมาเพิ่มเนี่ย ผมก็จะ ทำคลิปปั้นเป็นร่าง 9 ดาว max เลยนะครับสำหรับดาวจักรพรรดิล็อก คือผมเองอยากรู้ไงว่า rate กาชาในตอนนี้เป็นยังไงตู้กาชากบเรโอนาร์ดนะครับ คือ rate ในการออกกบ 9 ดาวเนี่ยแค่ 5% นะครับ ผมเองก็อยากจะรู้ว่าผมเปิดไป 6 รอบเนี่ยมันจะออกไหมนะ อีกอย่างหนึ่งผมเปิดใน ID เกลือไปแล้ว 2,000 นิดๆนะครับ 2,000 ruby นิดๆเนี่ย คือมันไม่ออกกบ 9 ดาวสักตัวหนึ่งเลยเว้ย ผมแบบทยอยเปิดนะครับ ไม่ได้เปิดทีเดียวจบนะครับ แบบว่าทีละ 200 200 200 ทีละ 600 อะไรแบบเนี้ยผมเปิดไปประมาณนั้นนะครับใน ID เกลือ แต่ ID เป็ดผมจะมาลองเปิด รวดเดียวจบนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค มา เรามาเปิดกันดีกว่า เป็นการเปิดกาชาที่ผมแบบ คาดหวังไว้สูงมาก แต่มันเสียใจ มากที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่ามันออกกบที่เราอยากจะได้เนี่ยยากมากนะครับ กบ 9 ดาวเนี่ย มา แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ใครที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับผมกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่ 4 เนี่ยก็สามารถเข้าได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เป็นกลุ่มของผมเองนะครับ ผมเองก็ สร้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ทิ้งเพื่อนโหดๆไว้ให้แล้วนะครับ ผมส่งเพื่อนโหดๆไปให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสมาชิกเพิ่มมากขึ้นกว่านี้เดี๋ยวผมจะส่งเพิ่มให้นะครับ ส่งซ้ำให้เนาะเพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่มันจะไม่ขึ้นให้นะครับ ก็เอาไว้ช่วย step หลัก step พิเศษเอาไว้ ส่งค่า F ให้กันนะครับ และในกลุ่มก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่อง LINE Rangers ได้นะครับ แล้วก็สามารถ add เพื่อนกันส่งค่า F กันได้นะครับ 8 ดาวสายพลังนะครับผม Ranger ธรรมดา ขอ 9 ดาวหน่อย โอ้โห Very good rate โคตรเกลือผมบอกตรงๆเนี่ยโอ้สุดยอด <laughs> รอบแรกผ่านไปนะครับผมศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป <laughs> โอ้โห ผมว่าผมจะเก็บ ruby นะครับผมเอาไว้เปิดเดือน collabo อยู่หรอกนะครับในดีเป็ดแต่คิดไปคิดมาผมอยากจะรู้ไงว่ากบ9ดาวเนี่ยมันจะออกไหมนะ ผมอยากจะดูจริงๆอ่ะว่ากบ9ดาวมันมีในตู้กาชานี้หรือเปล่าอ่ะ8ดาวมาอีกโอ้โห8ดาว Ranger ธรรมดา เอ้ย โอ้โหเซตเดิมเป๊ะๆ2รอบผ่านไปเลยนะ ผมเห็นคนเปิดอ่ะ200 ruby ออกกบ9ดาว1ตัวหรือไม่ก็2ตัว ผมคือแล้วมันทำไมผมเปิดมันถึงแบบไม่ออกเลยวะสักตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยมันไม่ออกเลยกบ hyper เพิ่งออกตัวเดียวเนี่ยโอ้โห2ตัวซึ่งผมไม่ได้อยากจะได้ของพวกนี้เว้ยผมอยากจะได้กบ9ดาวอีก3รอบนะ อันนี้คือครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการแบบ เป็นคลิปที่แบบให้คนดูพิจารณาแล้วกันนะครับว่าเปิดตู้กบ เรียวหนานมันคุ้มไหมนะครับ ก็มีคนถามผมมาอยู่นะว่าพี่ครับเปิดตู้กาชากบเรียวหนานคุ้มไหมครับหรือว่าเก็บ ruby ไว้เปิดอันอื่นดีผมก็บอกไว้เลยว่าเก็บไว้เปิดอันอื่นดีกว่าเพราะว่า rate มันเกลือขนาดนี้นะครับ คือแบบกบ9ดาวไม่ออกเลยเว้ยดูดิโอ้โห แม่เจ้ากบแดงมาทำเพื่ออะไรวะกบแดง8ดาวเนี่ยมาหลายตัวมากเว้ย โอ้โห เอ้ย <laughs> โอเคสงสัยผมได้ปั้นบาวจากวัดล็อกเป็น9ดาวธรรมดาแล้วแหละครับคือมันไม่ออกเลยเว้ยกบ9ดาวอ่ะ โอ้โห <laughs> โอเคถือว่าเป็น คลิป ที่ เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าเปิดกบมันเกินอย่างนี้นี่เองนะครับ โอ้โหกว่าจะออกนะกว่าจะออกนะครับตัวเดียวออกแค่ตัวเดียว 1,200 บี้ออกแค่ตัวเดียว โอ้โห สุดยอดคุณพระ ออกแค่ตัวเดียวฮะโอ้โห ตาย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 ไม่อยากจะโอ้โห แล้วมันออกตู้อันนี้นะกบ8ดาวอันต้านะครับผมมาย้อมใจ3ตัว คิดว่าผมหายโกรธเหรอไม่ผมอยากจะได้กบ9ดาว และเป็นกบ9ดาวที่ไม่ตรงสายเลยเว้ย มันเป็นผมเป็นสายไหวพริบไง แต่อย่างน้อยผมก็สามารถเปลี่ยนชนิดได้อะ20 บี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปสายไหวพริบเอา ถ้าเกิดว่ามีกบ9ดาวแค่2ตัวฮะ ปั้นบาวจักรวาลล็อก เป็นแม็กไม่ได้นะ <laughs> โอ้โห เกินไปว่ะ เกินไปจริงๆว่ะ ไออย่างน้อยก็สามารถอันนี้ได้นะครับ สามารถ ปั้นได้นะ สามารถปั้น เดียโบเป็นร่าง Hyper Max ได้นะ ตอนนี้ ผมมีเดียโบอยู่แล้วไง ผมน่าจะปั้นเดียโบขึ้นมาเป็นร่าง Hyper Max ได้ โอ้โห คุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่อยากจะเปิดกบ9ดาว เปิดกาชาตู้กบหากบ9ดาวเว้ย คือผมลองมันมานานมากอยู่นะ ผมลองมันเพิ่มโอกาสอะแต่มันไม่เพิ่มโอกาสสักทีอะผมเองก็งงว่าทำไมทางเกมไม่เพิ่มโอกาสให้สักที คือกลัวว่ากบ9ดาวมันจะเกลื่อนกลาดแบบออกดีหรอ หรือว่าแบบ กลัวว่าแบบ ผู้เล่นจะได้กบ9ดาวเยอะหรือว่าอะไร ผมเองก็งงเหมือนกัน คือ rate มันโคตรเกลือ คือมัน rate แย่มากเว้ย มันแย่กว่าการแบบ เปิดกาชา Ranger อีกอะผมพูดตรงๆนะ คือแบบโคตรแย่อะมันเป็น rate ที่แย่มาก ผม1,200 ruby ผมได้กบ9ดาวแค่ตัวเดียวอะ ถามว่า มันคุ้มไหมผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะครับผมสำหรับสายฟรีนะสำหรับสายฟรีแล้วก็เติมแพ็คนิดหน่อยนะครับ อันนี้เติมแพ็คแค่แพ็คเกตเริ่มต้นนะใน ID นี้นะครับ แล้วก็แบบเหมือนจะเติม เติมอะไรอีกไหม ผมลืมแล้วว่าผมเติมอะไรการ์ด Ranger ด้วยนะครับ เติมการ์ด Ranger แพ็คหนึ่งนะครับ แล้วก็เติม แพ็กเกจเริ่มต้น แล้วก็แพ็คต้อนรับกลับมาเนาะ3แพ็คนี่แหละนะครับ ผมเติมแค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เติมอีกเลย คือแบบถ้าเป็นแบบเนี้ยเปิดไป1,200 ruby มันออกกบ9ดาวแค่ตัวเดียวผมมองว่ามันไม่คุ้มเว้ย มันไม่คุ้มอย่างมากเลย เอาเวลาเอา ruby ไปเปิดเกียร์ลุ้น7ดาวอันนึงก็ยังดีนะ มันดีกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็เปิดหา Ranger ผมว่าออก Ranger ดีกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับ Ranger ที่แบบโหดๆอ่ะ พวก Ranger collabo อ่ะ ถ้าได้คู่เทพมาคือดีเลยเว้ย แต่อันนี้คือแบบกบ9ดาวมันออกแค่ตัวเดียวเว้ย1,200 บี้คือมันไม่คุ้ม อาจจะเป็นเพราะว่าผมดวงเกลือก็ได้นะครับ นะก็อย่างที่บอกไปฮะ ID เกลือผมเปิดไป 2,000 นิดๆนะครับ 2,000 ruby นิดๆ ไม่ออกกบ9ดาวเลยนะครับ เป็นไปได้เลยที่มันจะไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมเปิด 1,200 ruby มันออกกบ9ดาวแค่ตัวเดียว มันเกือบจะไม่ออกอะผมบอกตรง โคตรเกลือเลยเว้ย เหมือนตู้กาชากบเรียวหนามันแบบเอาไว้เพื่อสำหรับคนสายเปย์สายเติมอ่ะ สายสนับสนุนทางเกมโดยเฉพาะอ่ะมัน เหมือนไม่มีที่ให้กับ คนที่เป็นสายฟรีแล้วก็สายเติมแพ็คนิดหน่อยอ่ะ มันลุ้นได้ไหมมันลุ้นได้แต่ว่ามันลุ้นยากมากนะฮะอันนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกัน คือไม่ว่าอะไรหรอกที่มันออกยากแต่ว่า ทำตู้กาชากบเพิ่มโอกาสกบ9ดาวให้หน่อยไม่ได้หรอ อันนี้คือผมรอมานานมากหลายเดือนแล้วนะ แต่ยังไม่ออกแต่ยังไม่เพิ่มไม่มีตู้กาชาเพิ่มโอกาสได้รับกบ9ดาวเลยนะครับ อันนี้ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มี ผมเองก็แบบรอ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 อยู่นะครับผมรอจนแบบเปื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอดูหน่อยว่าเดียโบผมต้องการอะไรต้องการหมึก ดอกไม้ยักษ์แล้วก็ซอลเทงกุใช่ไหม โอ้โหไม่มีเลยสักตัว ไม่มีเลยสักตัว <laughs> ดวงซวยฮะ ดวงซวยแบบซวยมากๆเลย แสดงว่าไอดีเป็ดผมนี่เป็นช่วงขาลงนะ ปกติไอดีเป็ดผมจะดวงดีอยู่นะแต่นี่คือดวงซวยนะครับตอนนี้ไอเดือนนี้คือดวงซวยมากๆเว้ย จริงๆเปิดกาชาก็ไม่ออกซัลลี่พิเชอร์นะครับเปิดด้วยตัวกาชาไม่ออกเปิดตู้กบออกกบ9ดาวแค่ตัวเดียว อย่างน้อยมันก็ออกแล้ววะอย่างน้อยมันก็ออกอะ สงสัยคนให้ปั้นบาวจักรพรรดิล็อกเป็นบวก2นะ <laughs> ปั้นเป็นบวก2เลย โอเค อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวให้ดูว่า ID เป็ดของผมนะครับเล่น PVP ในตอนนี้มันเป็นยังไงนะ และทำไมผมถึงอยากจะได้กบ9ดาวปั้นบาจักรพรรดิล็อกนะครับ อ่ะ ก็ ดูเลยนะครับผมคือ บาวจักรพรรดิล็อกผมอ่ะ มัน damage แรงก็จริงนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วมันผมคิดว่ามันแรงได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าผมสามารถปั้นเป็นร่าง9ดาว max อ่ะผมบอกเลยว่าตัวไหนก็มาเหอะ นั่นแหละผมถึงแบบอยากจะหากบ9ดาวมาปั้นนะครับ อ่ะผมบอกเลยนะ ID ที่เหลือผมบอกเลยว่าตอนนี้ผม ไม่เปิดหากบ9ดาวในตู้กาชากบเรียวหนาแหละนะครับ ID อื่นๆผมว่าจะมีแผนเปิดอยู่นะถ้าเกิดว่า ID เป็ดผมได้กบ9ดาวสัก2ตัวหรือ3ตัว แต่นี่คือมันไม่ออกเลยมันไม่ดิมันออกแค่ตัวเดียว 1,200 บี้ออกแค่ตัวเดียวแล้วคิดดู ID สายฟรีผมมีประมาณ 1,200 บี้ประมาณนี้เหมือนกัน ID ไก่มีประมาณ 1,500 รูบี้และถ้าผมเปิดไปอ่ะแล้วมันไม่ออกสักตัวผมบอกเลยผมเจ็บใจมากๆนะครับแล้วก็ ผมก็จะไม่มีID ตัวเองนะครับผมในการไปเปิดหา โคลโบเรนเจอร์เดือนหน้าผมก็เลยพอละ สงสัยไอดีเป็ดก็คงจะต้อง เปิดด้วยตั๋วกาชา แล้วก็น่าจะเปิดได้ด้วยรูบี้นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะ อันนี้ทีมเมื่อกี้ อันนี้อ่อนเกินนะครับผม เอาทีมนี้ดีกว่า ลองดู โอเค นั่นแหละดีเป็ดผม ไม่นะ โคตรเซ็งเลยว่ะ มันเป็นอะไรที่เซ็งมากนะ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมไอเดียเกลือผมถึงไม่ตามล่าเปิดกาชาตู้กบเรียวนาด เพื่อตามล่ากบเรียวนาด9ดาวสักทีนะครับ แบบไม่อัดคลิปเปิดสักทีอ่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ผมก็เลยไม่เปิดนะ ตอนนี้ไอดีเกลือผมอ่ะ มีรูบี้ประมาณ 1,600 รูบี้ ซึ่ง มันเปิดได้ประมาณ 8 รอบ ผมบอกเลยนะ 8 รอบนั้นน่ะ มีโอกาสที่ไม่ได้กบ9ดาวเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าผมอยากจะลองเปิดอีกรอบนึงอ่ะ ผมบอกเลยผมไปเปิดใน ID ไก่แน่นอนนะครับ มีประมาณ 1,500 รูบี้ก็เปิดได้ประมาณสัก 7 รอบ เพราะว่า ID ไก่ผมอ่ะ มันมีกบ9ดาว2ตัว ถ้าเกิดว่าเปิดไป 1,400 รูบี้แล้วมันออกกบ9ดาว2ตัว ถือว่าดี ถือว่าคุ้มนะครับ และ ID ไก่ผมจะได้มีตัว max นะครับผมสักทีหนึ่งตัว9ดาว max 1ตัวสักทีหนึ่งนะครับ คือเอาตรงดีไก่ผมอ่ะมันจะมี max ตัวหนึ่ง max 9ดาวตัวหนึ่งได้แล้วนะ แต่ว่าผมตอนนั้นผมทำป้ายม่วง ผมเล่นในป้ายม่วง ผมก็เลยแบบไม่สามารถเอากบ9ดาวที่แจกฟรีที่เหลือได้นะครับในตอนนั้นนะ ผมก็เลยแบบ มีกบ9ดาวแค่2ตัวในตอนนี้นะครับ อันนี้คือรวมกับของที่แจกแล้วนะครับผมในเดือนนี้ อ่ะก็ผลสรุปก็คือครับ นี่ผมบอกเลยอ่ะ ให้ดูเลย คือแบบ ผมนึกว่ามันจะออกกบอัลต้าเยอะเยอะกว่านี้นะ แต่มันแบบ โอ้โห แม่เจ้า มันออกกบแดงโคตรเยอะเลยเว้ย โคตรเกลือนะครับ เกลือมาก กบแดงออกกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวกบแดงกบอัลต้าล่ะ 1 2 3 4 5 อันนี้ไม่นับ 3 ตัวหลังนะ เพราะว่าผมได้จากกาชาตู้กาชาพอยต์นะครับ ได้ 5 ตัวเองกบอัลต้ากบ hyper ล่ะ ออกดีไหม 1 2 3 4 อ่ะก็ถือว่าโอเค แต่ว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้ ส่วนกบ9ดาวครับ ออกแค่ตัวเดียว คือสายว่องไวนะ โอ้โคตรเซ็งเลยนะครับ ใครเปิดตู้กาชา ใครเปิดตู้กาชากบเรโอนาร์ดแล้วได้กบ 9 ดาวในกี่ ruby นะครับบอกผมหน่อยนะบอกผมได้นะครับผมในคอมเมนต์ผมจะได้รู้ว่า rate มันเป็นยังไงนะครับผม คือ rate มัน 5% อ่ะมันนรกมากเลยนะเว้ยแต่ผมก็ยังยอมเสี่ยงดวงอ่ะ โอเคกบ hyper เรโอนาร์ดมี27ตัวครับเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆรอ ธาตุแสงธาตุมืด ถ้าผมทนไม่ไหวผมควรจะต้องปั้นอามาเทเลสึแล้วแหละถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ธาตุแสงธาตุมืดสักทีหนึ่ง โคตรเซ็งเลยว่ะเซ็งแบบเซ็งมากนะ มันเป็นการเซ็งที่แบบเซ็งเซ็งอ่ะ <laughs> เซ็งจริงๆ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาดูผมเกลือนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกคนด้วยนะอ่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย